ลำพูนวอริเออร์ชวดคว้านานี่ อดีตปีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดลุยไทยลีก สวัสดีครับบ่าวกี้อีสานใต้มาแล้วครับพบกับข่าวสารฟุตบอลไทยเช่นเคยนะครับ ราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์น้องใหม่ไทยลีกคอนเฟิร์มชวดคว้าตัวนานี่อดีตปีกแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาร่วมทัพบอสตานประธานสโมสรราชันโคขาวลำพูนวอริเออร์น้องใหม่แห่งศึกไทยลีกฤดูกาล สองพันยี่สิบสองถึงสองพันยี่สิบสาม ยืนยันผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวว่าไม่ประสบความสำเร็จในการคว้าตัวนานี่อดีตปีกของปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมาเสริมความแข็งแกร่งทั้งนี้บอสตานโพสต์ข้อความว่าทำเต็มที่แล้วครับอดทนสู้กับดีลนี้มาตั้งนานล้มไปอีกหนึ่งสำหรับนานี่วัย สามสิบห้า ปีเคยประสบความสำเร็จอย่างมากกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษ สี่ สมัยลีกคัพ สอง สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก หนึ่ง สมัยและแชมป์สโมสรโลก หนึ่ง สมัยโดยปัจจุบันค้าแข้งอยู่กับเวเนเซียที่เพิ่งจบบ๊วยของตารางในศึกกัตโซซีเรียอาอิตาลีฤดูกาลล่าสุดและต้องตกชั้นไปเล่นในซีรีบี กัปตันต้นนฤบดินทร์วิรวัฒโนดมกัปตันทีมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเชียร์น้องเช็คศุภโชคสารชาติไปให้สุดทางกับคอนซาโดเล่ซัปโปโรโดยให้ดูรุ่นพี่อย่างเจชนาทิพย์สงกสินกับอุ้มธีรทรบุญมาทันเป็นแบบอย่างเจ้าเช็คย้ายร่วมทีมคอนซาโดเล่ในเจลีกด้วยสัญญายืมตัว หก เดือนพร้อมออปชั่นซื้อขาดโดยเจ้าเช็คบินไปร่วมซ้อมกับทีมใหม่ตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วรอขึ้นทะเบียนวันที่ สิบห้า กรกฎาคมนี้จึงลงสนามได้นฤบดินทร์กล่าวถึงนักเตะรุ่นน้องในปราสาทสายฟ้าว่าตนได้มีโอกาสพูดคุยกับศุภโชคบอกว่าเป็นโอกาสที่ดีไม่ได้มาง่ายๆต้องคว้าเอาไว้ถึงจะเป็นสัญญายืมตัวแต่มีออปชั่นซื้อขาดให้ดูอย่างเจชนาทิพย์หรืออุ้มธีรทรเป็นแบบอย่างเชื่อว่าศุภโชคมีความสามารถและจะเป็นกำลังหลักให้คอนซาโดเล่ได้ ส่วนกรณีที่บุรีรัมย์คว้ากำลังเสริมตัวต่างชาติรัวๆทั้งแฟรงคัสตาเยดาโกรันคาซิสและคอนซานาดูบุย่านั้นนฤบดินทร์กล่าวว่าตนตื่นเต้นที่ได้เห็นนักเตะต่างชาติเข้ามาใหม่หลายคนและเป็นบิ๊กเนมด้วยแต่ทีมก็ยังรักษานักเตะเดิมมาไว้เป็นเรื่องที่ดีเพราะไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างเยอะวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายนจะกลับมาเก็บตัวฝึกซ้อมกันแล้วดูแล้วเชื่อว่านักเตะที่เข้ามาจะเติมเต็มการหายไปของศุภโชคได้ส่วนนักเตะไทยเชื่อว่าทั้งแบงค์สุพนัทเหมือนตาหรืออาร์มสุภชัยใจเด็ดรวมถึงเยาวชนคนอื่นๆสามารถเติมเต็มได้อยู่แล้ว ศุภโชคสารชาติแนวรุกใหม่ป้ายแดงของฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรทีมจากศึกเจลีกหนึ่งออกมาเปิดเผยว่ารู้สึกดีใจที่ทีมให้ความสนใจและดึงตัวมาร่วมทีมพร้อมทำผลงานออกมาได้อย่างเต็มที่เพื่อทีมและฝากแฟนบอลชาวไทยคอยติดตามให้กำลังใจในครั้งนี้แนวรุกวัย ยี่สิบสี่ ปีย้ายจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมาร่วมทีมดังแห่งฮอกไกโดโดยสัญญายืมตัวจนจบฤดูกาลพร้อมออปชั่นซื้อขาดในอนาคต ถือเป็นนักเตะชาวไทยรายที่สามที่มีโอกาสค้าแข่งกับทีมถัดจากชนาธิปสงกสินที่ปัจจุบันย้ายไปร่วมทัพคาวาซากิฟรอนตาเล่รวมถึงกวินธรรมสัจจานันท์ที่เคยย้ายมาด้วยสัญญายืมตัวในปี สองพัน พันยี่สิบ โดยศุภโชคได้ให้สัมภาษณ์กับสโมสรว่าดีใจครับที่ได้โอกาสย้ายมาร่วมทีมครั้งนี้ ซึ่งไม่คิดมาก่อนเลยเมื่อได้ยินข่าว แล้วก็รู้สึกดีใจมากๆที่ฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโรสนใจในตัวเราจริงๆครับผมอยากพาทีมไปให้ไกลที่สุดไม่ว่าผมจะช่วยทีมได้มากน้อยแค่ไหนก็อยากจะมีส่วนร่วมในการพาทีมไปให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ทุกครั้งที่ลงเล่นเจอทีมจากญี่ปุ่นในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกก็เจอความสามารถของเหล่าผู้เล่นที่มากขึ้นเจอความเร็วเจอบอลที่เร็วขึ้นเจอกับแท็กติกที่รัดกุมมากขึ้นทำให้รู้สึกว่าการเจอกับญี่ปุ่นนั้นเป็นงานที่ยากและเป็นการท้าทายตัวเองได้มาลองดูว่าจะเป็นอย่างไรก็รู้สึกดีที่จะได้มาสัมผัสจริงๆในรอบนี้สุดท้ายนี้อยากฝากแฟนบอลชาวไทยและคนที่เมืองซัปโปโรช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับผมจะพยายามทำให้เต็มที่ที่สุดเพื่อทีมครับศุภโชคกล่าวทิ้งท้าย